ชุดสืบจังหวัดฉะเชิงเทราบุกทลายโกดังโรงงานผลิตน้ำกระท่อมรายใหญ่ใส่สารกันบูดพบทำน้ำตาลสดน้ำลำไยส่งขายบังหน้า แรงงานต่างด้าวเขมรพม่ากำลังต้มเจอเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมวิ่งหนีเตลิด เมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 22 มกราคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบโกดังเลขที่ 63/9 หมู่ 3 ตำบลท่าพลับ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราหลังสืบทราบว่า มีการเปิดโกดังผลิตน้ำตาลสดบังหน้าแอบต้มน้ำกระท่อมส่งขายในพื้นที่และจังหวัดข้างเคียง จุดเกิดเหตุเป็นโกดังขนาดใหญ่ประมาณ 2 ไร่ ซึ่งด้านนอกมีถังแช่น้ำกระท่อมน้ำตาลสดจำนวนมากที่รอส่งไปขายตามจุดต่างๆ ภายในโกดังพบคนงานแรงงานต่างด้าว เป็นกัมพูชา 10 คนเมียนมา 5 คนบางส่วนวิ่งหลบหนี ขณะเข้าจับกลุ่ม ซึ่งพบหม้อต้มชุดเตาแก๊สจำนวน 43 ชุดถังแก๊สจำนวนมาก ใบกระท่อมสดน้ำท่อมที่ถูกต้ม และเตรียมบรรจุในขวดพลาสติกขวดพลาสติกฝาสีต่างๆไซรัป และสารกันบูดที่ใส่ลงไปขณะต้ม ซึ่งจะใส่ทุกหม้อต้ม โดยพบนายขวัญชัยพวงรัตน์อายุ 38 ปีรับเป็นเจ้าของโดยเปิดโกดังผลิตน้ำตาลสดน้ำลำไยเพื่อส่งขายบังหน้าแต่แอบผลิตน้ำกระท่อมไปด้วย ซึ่งทางแรงงานต่างด้าวพบว่ามีใบอนุญาตแรงงานถูกต้องแต่มาทำงานผิดประเภท เบื้องต้นนายขวัญชัยโดนข้อหา ห้ามผลิตหรือห้ามจำหน่ายหรือห้ามนำเข้า น้ำต้มใบของพืชกระท่อม โดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช 2522 มาตรา 5 6 50 ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 424 พุทธศักราช 2564 เรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย และตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 430 พุทธศักราช 2564 ออกตามความในพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช 2522 เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 424 พุทธศักราช 2564 ออกตามความในพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช 2522 เรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายลำดับที่ 52 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 กรณีต้มน้ำกระท่อม เพื่อจำหน่ายถือเป็นการผลิตที่ผิดกฎหมาย จะมีโทษตามมาตรา 50 จำคุก 6 เดือนถึง 2 ปีปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาท โดยทางตำรวจได้ทำการตรวจยึดอุปกรณ์การผลิตวัตถุดิบบางส่วนเอาไว้